สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งสวนโกโก้ครับปลูกลงใหม่ ปลูกยังบ่ทันได้พอสองเดือนเลยครับ พบปัญหาปัญหาศัตรูก็คือ แมงจีนูนครับ แมง จีนูนโมนต้นน้อยๆครับ อันนี้คือต้นแรก อันนี้ บ่ได้มาเบิ่งแค่สี่มื้อครับ บัดนี้มาเบิ่ง ปรากฏว่า ถูกแมงจีนูน กัดบักอย่างคักเลยครับ ต้นนี้กำลังงาม มาเบิ่งก่อนหน้านี้มันกำลังงาม แตกยอดใหม่งาม บัดนี้ มีแมงจีนูนลง ปลูกไว้ในสวนปาล์มครับ ก็เห็น ต้นบ่ลงก็มีครับ ส่วนต้นที่ลงก็ ลงหลาย ลงจนกุดก็มีครับ พาพี่น้อง ย่างเบิ่งเรื่อยๆก่อน ลงจน จนตายเลยก็มีครับ ก็เป็นถือว่าเป็นปัญหาใหญ่อยู่ ก็ พอดีมื้อคืนออกมาเบิ่ง เห็นมื้อวานนะครับก็เลยออกมาเบิ่งมื้อคืน ก็ได้ฉีดยาไว้ ก็เป็นยาฆ่าแมลงทั่วไปแหละครับ พาพี่น้องเบิ่ง ก็ได้ต้นใหญ่เติบอยู่ครับ มันนี่กำลังแตกยอดกำลังงามนี่แหละ เสียดายแฮงครับบ่ฮู้ว่ามันสิคืนบ่ นะต้นส่ำนี้ ก็คือสิ คืนอยู่มั้งหรือจั่งใด น่าสิคืนอยู่ครับ แต่ว่าไอ้ต้นที่ กินใบหลายแฮงบัดนี้ก็ แห้งไปเลย ก็คือสิบ่คืนผมว่า เอาคืนบ่ได้ละคือสิตายเลย อันนี้มาตัดหญ้าออกครับมันรก ก็เบิ่ง ตอนแรกปลูกลงก็ซุ่ม แตกยอดแตกใบออกอย่างงาม ก็ว่า เออคือคือได้ผล น่าสิ ใหญ่ดีอยู่ผมคิดว่า บัดนี้มา แล้ว มาปะ บ่ได้ขึ้นมาเบิ่ง สามสี่มื้อ ใบสอด ขาดเลย มีต้นหนึ่งต้นตายเลยครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง แบบว่า กินหลายแฮงก็ ไปบ่รอด ก็ ต้องถามผู้มีประสบการณ์นำล่ะครับว่า เฮ็ดจั่งใดผมก็ยังบ่ทันได้ รู้ว่า ยาที่ผมฆ่าไปมันสิ มาตอมอีกบ่ เพราะว่าก็ฉีดใส่โตมันเลยเมื่อคืน ก็บ่รู้ว่าจักมันตายบ่ เพราะว่าตอนฉีดใหม่ใหม่มันก็บ่ทันตาย ครับนี่ก็ พอมันแตกยอดออกมาใหม่ ก็ งามอยู่ครับยอดใหม่ แต่ว่า ความเสียหายที่เกิดคือจั่งซี้ถ้าแม่นว่า ใบมันสร้างอาหารบ่ได้ คายน้ำบ่ได้ มันก็สิตายคือต้นนี้ล่ะ นี่ต้นนี้ก็ จน แบบว่ามันบ่เหลือใบแล้วนะครับ เป็นฝอยไปเลย ผมก็เลยขูดขูดเบิ่ง บางต้นบ่เหลือใบแต่ว่าต้นมันยังชุ่มชื้นต้นมันยังเขียวอยู่มันก็แตกออกแตกยอดออกได้นะครับ แต่ว่าสำหรับต้นนี้แล้วตายแท้แน่นอน แห้งแล้วครับ เนื้อในมัน แห้ง ก็ ต้องหาต้นใหม่มาสามครับ อันนี้ตายแท้ ครับก็ มีหลายต้นอยู่ โอ้ต้นนี้มี ลักษณะใบหมดมีหยัง แมง ครับ ก็บ่เห็นโตมันเนาะถ้าบ่เห็นโตมันก็สิว่า อ่า แมงโตลักษณะใดมันก็เป็นแมง จีนูนปีกแข็งน้อยๆ ตัวนี้ก็น่าสิ อยู่รอดปงไว้อยู่ เพราะว่า มียอดปงออกมา คือสิอยู่ได้ แต่ว่าก็ ต้นตายเองบ่แม่นแมงก็มีครับ ก็บ่ทันได้เอามาสามใหม่ คือต้นอยู่นี่ผมก็ บ่ทันได้สาม ต้นนี้ผมก็ว่ามันสิรอด มันก็ แมงลง แห้งเบิดครับแต่ว่า มันหั้นมียอด มียอดน้อยๆแตกออกมาอยู่ทั้งข้างๆอยู่นี่ มีตาหน่อยออกมานี่ครับ ก็สิเห็นว่ามัน มันยังซุ่มอยู่ ลำต้นมันบ่ทันแห้งยังเขียวอยู่ ครับ ก็คือสิ พอ สู้ไปได้ ต้นสามนะครับ ก็ คือสิ พาพี่น้องเบิ่งปัญหา ปลูกไม้ส่ำนี้ครับผมก็ยังบ่ทันได้เคย ได้ปลูกก็เลย ลองผิดลองถูกไปก่อนปลูกในสวนปาล์มแล้วก็บองเบิ่งว่ามันสิใหญ่บ่ถ้ามันใหญ่ผมก็สิ ค่อยขยายเพิ่มขึ้น อันนี้ก็คือ ปัญหาอย่างหนึ่งครับ ผมว่า รากปาล์มบ่น่าสิเป็นปัญหาต่อการ ใหญ่เจริญเติบโตปานใด แต่ว่าไอ้โตปัญหามันก็คือ นี่ล่ะแมงจีนูนนี่ล่ะ โตสิ รั้งบ่ให้มันใหญ่ ก็ได้ฉีดยาไปแล้วแต่ว่า สิกินเพิ่มบ่กินเพิ่มก็ต้องไปเบิ่ง อีกอันหนึ่ง งัวครับ งัวมากัดงัวมันมากัดกัดอยู่ครับมีกัดอยู่ สามสี่ ต้นเพราะว่าผูกงัวไว้ในสวนปาล์ม หน้านี้เฮ็ดนาเบิดก็บ่มีหม้องผูกงัวก็ อาศัยสวนปาล์มได้เป็นหม้องผูกงัว บางเทื่อมันก็ขาดแหน่บางเทื่อมันก็ อันนั้น จับบ่ทันตอนปล่อยมากินน้ำ มันก็ มากัด ครับ ก็ มาแชร์ประสบการณ์ เว้าพี่น้องอ่าเว้าสู่พี่น้องฟังว่า โกโก้ ปลูกในสวนปาล์มเป็นจั่งใดปัญหาที่พ้อมีหยังแหน่ ครับ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ ฝากติดตามนำเด้อครับเด้อว่า ปลูกแล้วสิเป็นจั่งใดผลการกำจัด แมลง ได้ผลบ่ฉีดยาเทื่อหนึ่งหรือสิต้องฉีดเรื่อยๆครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับมื้อนี้สวัสดีครับ